นะครับก็สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องชาว ยูทูบ นะครับผม ไปคลิปนี้นี่พารับชมนะครับโกเบมาร์กรีนะครับสองร้อยลมไม้นะครับตอนนี้กำลังจัดไม้อยู่นะครับ แต่ด้านข้างเราก็มีเดียดูเอนะครับ ตอนนี้ก็ปัดปลวกนะครับปัดปลวกต่างๆนะครับ ปัดปลวกต่างๆ เนี่ยตัดสลับนะครับ แปลงนี้นี่ใจรถแมคโครล้มนะไม้ต้นใหญ่นะครับดูนะครับ แหม ต้นประมาณตันกว่าถึงสองตันนะครับ น้ำหนัก โอ้ย ก็ยังไม่ล้มครับยังไม่ล้มครับต้นนี้ โอ้ย แม่ล้มแล้วครับต้นนี้ดูนะครับต้นใหญ่ๆแม่แป๊บเดียวนะครับ โว้ว ดูนะครับรัศมีไม้นะครับดูนะครับดูดีๆนะครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ ไม่ต้องขุดปูนนะครับรุ่นนี้สองร้อยนะครับเจอกับไม้ใหญ่ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ แม่ดูรัศมีไม้นะครับว่าต้นใหญ่แค่ไหนนะครับ ยังไม่ล้มครับยังไม่ล้มครับ แต่อีกไม่นานนะครับต้นนี้ เอาแล้วครับโอ้ ผ่านลมมาแล้วครับ โอ้โห ไปดูนะครับขนาดสองร้อยนะครับเจอไม้ใหญ่นะครับ โอ้ แม่ใหญ่มากครับไม้ มาดูนะครับต้นต้นโอ้โหได้แรงครับต้นต้นกับปลาร้าตายก็เยอะ ไม้วันนี้ครับ ดึงรถเลยนะครับต้นนึง ดูนะครับ เนี่ยครับต้องปอกกับร่องรอยลม มาเร่งกันต้นต้นนะ ได้เร่ง ไม้เต้าด้วย ไม่มือเลื่อยหรือไม่เลื่อยนู่น
เหลืองนั่นนี่เจ๋อ
ดูนะครับต้นต้นโอ้โหได้แรงครับต้นต้นมาได้ตายครับ ได้แรงต้นต้น โหดง่าย น่าจะเป็นสองสามห้านะไม้นี้นะสองสามห้าก็ จี ที นะ ปันปันยางนะ ไม้ก็เป็นพวกห้าตับนะ ปันยางนี่มีอยู่สามรูปแบบนะปันยางนี่ ปันยางปารานี่จำแนกนะเป็นประเภทนะประเภทไอเนื้อไม้นะครับ โอ้ย ไม่อันตรายครับเมื่อกี้ครับ เนี่ยครับเมื่อกี้ เรานั่งอยู่บนไม้นี้นะครับแม่ไปโดนตูดโดนแมคโครนะครับสไลด์นะไปหน้านะเมื่อกี้ แหมตกใจครับผม ลวดเลยนะครับ แหมไม่นึกนะว่ามันไปที่ใต้รถแมคโครนะครับ แหมอันตรายครับเมื่อกี้อันตรายบอกเลย เราก็ไม่นึกนะว่ามันจะไปโดนใต้แมคโครนะ คลิปนี้นี่มารับชมนะมารับชมรถ แมคโครดับลมไม้นะ กับไม้ใหญ่ๆนะอ่าจมยากนะปัจจุบันนะไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะ เอาครับจะล้มต้นใหญ่นะ ไปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปหามุมก่อนครับ ไปหามุมที่ว่าจะตายเห็นได้หมดนะ เอาละครับ จะคมแล้วนะครับ กับไม้ยางต้นใหญ่ๆนะครับไม่รู้นะ โอ้ โอ้ได้แรงครับตอนตอน สุดจัดเลยพี่น้องเออสว่างเลยครับ โอ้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  ไปดูนะครับใต้กระดก อัดนะอัดต่อขึ้นมานะ ไม่แรงจริงอยู่ไม่ได้นะโอ้ นี่แหละครับต้นนี้นะเมื่อกี้นะครับ สร้างความหวาดเสียวนะ แม่เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับต้นที่ล้มเมื่อกี้นะครับว่าใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวรถออกไปก่อนนะครับ นี่นะครับโอ้โห แม่นะครับดูนะครับต้นใหญ่เมื่อกี้ นี่นะครับ ใบนี่ใหญ่นะครับ ครับโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าผมครับนี่นี่สวัสดีครับ